สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้จะมารีวิวไพ่วจนะสุภาษิตนะคะ เป็นไพ่ที่จัดทำขึ้นโดยคนไทยนะคะ เป็นไพ่ เจ็ดสิบห้า ภาพพยากรณ์นะคะ ตีพิมพ์ครั้งที่หนึ่งรุ่นพุทธานะคะ อ่า เขาจะจัดทำเป็นเหมือนรูปแบบของหนังสือเรียนภาษาไทยสมัยก่อนเลยนะคะ ทั้งลวดลายนะคะ อ่า ลวดลายภาพวาดนะคะ แล้วก็ไพ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับสุภาษิตนะคะของไทย อันนี้ถ้าใครสนใจไพ่ชุดนี้นะคะ ให้ติดต่อที่เพจ Facebook นะคะ สำนักพิมพ์บารมีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ใบ แล้วเขาก็จะมีการ run number นะคะ เป็นแบบสุ่มมาให้นะคะ อันนี้ข้างในกล่องนะคะ ด้านหลังไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็ จะเป็นสีนี้สีเดียวกับ ตัวไพ่นะคะ ด้านข้างนะคะ อา อาจจะมีวิธีใช้งานให้ด้วยนะคะว่า สามารถวางไพ่จัดวางไพ่แบบไหนนะคะในการทำนาย ก็จะมีคำอธิบายเป็นบริวารอายุนะคะ มีการวางตำแหน่งไพ่ต่างๆ อันนี้นะคะสำนักพิมพ์บารมี อันนี้ก็จะเป็นพวกตำแหน่งนะคะในการวางไพ่แล้วตำแหน่งนี้หมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวหน้าไพ่นะคะ จะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะคะ ก็จะเห็นว่านะคะจะมีเบอร์นะคะ ที่กำกับไพ่แล้วก็คำสุภาษิตอย่างเช่นใบนี้ก็จะเป็นผัวหาบเมียคอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเลขนะคะ เหมือนกับเลขที่อยู่ในปฏิทิน ผนังนะคะ แบบเก่านะคะ ที่เขาจะมีเลขแบบเหมือนตอน ออกลอตเตอรี่นะคะ ไว้แบบเสี่ยงโชค อ่า เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดูหน้าไพ่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมเพียคานะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เราจะมาถามไพ่นะคะวจนะสุภาษิตชุดนี้กันนะคะ ว่าในช่วงนี้นะคะ สุภาษิตใดนั้นตรงกับคุณนะคะ อธิบายช่วงนี้ของคุณได้นะคะ เรามาเล่นกันนะคะ มีไพ่เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ให้คุณเลือกไพ่ใบที่รู้สึกชอบมากที่สุดหนึ่งใบ แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง นะคะ ใบนี้ คนที่เลือกไพ่ใบที่สอง ใบนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่สาม ใบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้สุภาษิตใดนะคะ ที่ตรงกับคุณนะคะ ใบแรกนะคะ ได้เบอร์สามสิบหก ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะคะ อ่า ก็ช่วงนี้นะคะ ถ้า ก็เข้ากับสุภาษิตนี้นะคะ ก็คือการแต่งกายนะคะ การรักษาบุคลิกภาพนะคะ รักษาภาพลักษณ์นะคะ ให้ดูสะอาดสวยงามนะคะ ดูเท่ดูหล่อนะคะ ช่วงนี้ก็คุณก็อาจจะสนใจนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ สนใจในภาพลักษณ์นะคะ การวางตัวนะคะ ภาพลักษณ์ของตัวเองต่อบุคคลภายนอกค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อมามาดูไพ่คนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ตรงกับสุภาษิตใดนะคะ ช่วงนี้ของคุณ อ่าได้เบอร์ห้าสิบสามนะคะทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟนะคะ อ่าช่วงนี้นะคะคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะก็เป็นช่วงที่เหมือนกับ มีบททดสอบเข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็จะมาพิสูจน์คุณนะคะซึ่ง คุณนั้นเป็นเหมือนกับทองแท้นะคะ ที่ไม่ว่าจะมีบททดสอบอะไรเข้ามาในช่วงนี้นะคะคุณก็จะมีความสามารถนะคะที่จะผ่านไปได้นะคะแล้วคนอื่นก็จะมองเห็นนะคะความเป็นทองแท้ของคุณนะคะขอให้มีความเข้มแข็งไว้นะคะต่อมานะคะคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะในช่วงนี้ตรงกับสุภาษิตใด ได้เบอร์สามสิบแปดขี่หลังเสือนะคะ ในช่วงนี้นะคะคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะก็ ถ้าตรงกับสุภาษิต อันนี้นะคะก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยอาจจะกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างจะเสี่ยงนะคะแต่ว่าก็ต้องไปต่อนะคะเหมือนขึ้นหลังเสือแล้วนะคะก็ลงไม่ได้นะคะก็ต้องไปให้สุดทางนะคะถึงแม้จะมีอันตรายนะคะก็ เหมือนกับ ต้องลุยนะคะต้องบุกต้องลุยไปต่อนะคะก็ขอจบคำทำนายนะคะสนุกสนุกนะคะสำหรับคนที่มารับชมการรีวิวไพ่ชุดวจนะภาษิตชุดนี้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ